สวัสดีค่ะ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากัน ตัวนี้คือเตียงไฟฟ้าสามไกนะคะ อ่าสเปคของตัวเตียงเนี่ยก็คือความยาวของตัวเตียงอยู่ที่ สองร้อย ความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ นะคะ เป็นเซนนะคะ ตัวนี้สามารถถอดหัวท้ายออกได้ ตอนนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ เราจะเอาราวขึ้น บีบตรงนี้นะคะ ขึ้นไปให้เข้าในล็อกปุ๊บ เวลาจะเอาลงก็เหมือนกันนะคะ ต้องบีบ อย่าไปงัดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวนี้มันจะหักเนาะ เอาลงแบบนี้ อ่า เอาขึ้นสองข้าง คราวนี้เราจะมาดูรีโมทนะคะ ตัวรีโมทเนี่ยมันจะมีสี่แถวแบบนี้เนาะ อันแรกก็คือปรับช่วงหัว เดี๋ยวเราจะปรับให้ลูกค้าดูนะคะก็คือแบบนี้เลย กดแช่ไว้นะคะ เวลาใช้รีโมทเนี่ยอย่ากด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 ย้ำๆนะคะ กดแช่ไว้เลย ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ อ่า ปุ่มที่สองยกหัวกับขานะคะ พร้อมๆกันอ่า นี่นะคะ มันจะขึ้นมาพร้อมๆกัน อ่า คราวนี้มามาแถวที่สามนะคะ จะยกเป็นช่วงขาอย่างเดียว อ่า และแถวสุดท้ายคือความสูงต่ำของตัวเตียงนะคะ เตียงรุ่นนี้เนี่ยปรับต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เซน สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ อ่า เรามาดูความสูงของตัวเตียงกัน นี่นะคะ มันสามารถปรับได้สูงมากเลย สำหรับคนดูแลที่มีความสูงเยอะๆนะคะ เวลาจะก้มดูแลผู้ป่วยก็จะไม่ปวดหลังนะ อันนี้เรามาดูที่ล้อ เตียงเนี่ยสามารถล็อกได้นะคะ แต่เวลาล็อกนี่ต้องล็อกแยกกัน เวลาล็อกให้กดตัวนี้กดลงไปเลย เนี่ยค่ะอย่างนี้ เตียงก็จะไม่เคลื่อน เวลาปลดก็ให้เหยียบตรงนี้ แนะนำให้ลูกค้าใช้เท้าเหยียบนะคะ เพราะถ้าใช้มือบางทีแรงเราไม่พอค่ะ มันจะล็อกไม่ได้นะ เตียงตัวนี้นะคะ เราจะมีเสาน้ำเกลือแถมไปให้หนึ่งต้นนะคะ คราวนี้เรามาจะมาดูการใช้งาน ระหว่างที่ใช้งานเนี่ยแนะนำให้ลูกค้าเสียบปลั๊กไว้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เป็นปลั๊กพ่วงนะคะ ไอ้ปลั๊กติดผนังนะคะ อ่า ตัวนี้สมมุติว่าถ้าไฟดับ ตัวนี้มีแบตสำรองนะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลย สนใจสินค้าตัวนี้ช่วยรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ